สวัสดีค่ะ ได้ข่าวมาว่า โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน สุขาดี มีความสุข ม.4รีบไปไหนอะ
มาเข้าห้องน้ำไงทำไมหรอ
ห้องน้ำเรามีอะไรดีเหรอ
5-2ไง5-2อ่ะ
52คืออะไรเหรอ
มาดูมาดู
สะอาด สบาย ถูกสุขลักษณะ สวยงาม
โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข Happy Toilet จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ประจำปีงบประมาณ 2567